ก็จะแบ่งเป็นอันนี้ เห็นไหมแล้วก็มีตรงนี้ใช่ป่ะดูแบบบริเวณที่เป็นจุดตัดอะนะ ใช่ไหมครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเชื่อมระหว่างนอนเส้นนอนอันบนกับเส้นนอนอันล่างใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น h ของผมเนี่ย ก็อาจจะเขียนได้เชื่อมระหว่างโค้งบนกับโค้งล่าง เชื่อมระหว่างโค้งบนกับเส้นแนวนอนอันล่างแล้วก็เป็นเชื่อมระหว่างแนวนอนอันบนกับแนวนอนอันล่างนะครับ ก็จะเป็นอะไรนะอันนี้ h1 นะครับ h2 แล้วก็ h3 นะครับผม โอเคไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันก็ต้องแบ่งบริเวณเป็นทั้งหมด3ช่วงใช่ไหมครับผม h ของผมเนี่ยก็ต้องแตกออกเป็น3อันนะแต่ว่าไม่ว่าจะแตกยังไงเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นตั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้เป็น dx แน่นอนใช่ไหมครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยครับ v ของผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ช่วงนะผมก็จะ ดูช่วงแรกก่อนช่วงแรกมันจากไหนถึงไหน คือจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับผม ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเขาบอกจุดตัดมาเดี๋ยวนะครับหรือเปล่าเอ่ย ขอกลับไปดูโจทย์นิดนึง เรารู้ว่าจุดตัดคืออะไรเนาะ เดี๋ยวนะครับ รู้เหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อเดี๋ยวนะรูปผมเพี้ยนนิดนึงอ่ะ ผมต้องทำอย่างนี้ครับผมแก้รูปนิดนึงนะครับไอ้ตัวแกน y เนี่ยผมขอย้ายมานิดนึง แกน y มันคือทับกับตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยนะ ตัวนี้เป็นแกน y ของผมนะครับ สีมันจะไอ้นี่ไปไหมผมขอแบ่งบริเวณด้วยสีอื่นแล้วกันนะผมขอใช้สีเหลืองในการแบ่งแล้วกันสีเหลืองไม่ได้ใช้เนาะอันนี้ แล้วก็แบ่งตรงนี้ใช่ป่ะสุดท้ายคือแค่นี้ถูกไหม คือแบ่งเป็น3ช่วงนะครับผมเป็นช่วงที่1ช่วงที่2ช่วงที่3อะเนาะ ใช่ป่ะ1 2แล้วก็3เนาะ อ่ะ โอเคเพราะฉะนั้น ช่วงแรกเนี่ยเนื่องจาก h เป็นตั้งอะเนาะเพราะฉะนั้นใช้ dx ถูกแล้วเนาะ ก็ดูว่าช่วงแรก x จากไหนไปถึงไหนนะครับจะเห็นว่าช่วงแรกเนี่ยมันจาก x เป็น -2 ไปจนถึงอันนี้ ก็คือแกน y ก็คือ x เป็น0ใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วงแรกก็ใส่ไปเลย0 -2 ถึง0นะครับ -2 ถึง0อันนี้คือช่วงแรกนะผม สูตรก็คือ2 พายใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมต้องใส่ r ใช่ป่ะผมวงเล็บไว้ก่อนนะแล้วผมก็ใส่ h ใช่ป่ะอันนี้เขียนรอไว้ก่อนนะอันนี้เป็น r อันนี้เป็น h แล้วก็ dx เนาะ โอเคไหมเดี๋ยวค่อยมาแทนนะครับ บวกกับช่วงที่2ช่วงที่2 integrate จากไหนไปไหน ก็คือจาก ช่วงที่2คืออันนี้ก็คือ x เป็น0ใช่ป่ะแกน y มาจนถึงอันนี้ อันนี้ต้องหาหรือเปล่าเอ่ย ต้องหาเนาะโจทย์ไม่ได้บอก เนาะว่าตรงนี้คืออะไรนะครับผมก็ต้องมาหาว่า x เป็นอะไร จะหายังไง ตรงนี้นะครับต้องหาเนาะ ไอ้ตรงนี้มันคือจุดตัดถูกปะจุดตัดระหว่างอะไรระหว่างเส้นนี้กับเส้นตรงนี้ใช่ปะครับ เนาะถึงจะได้เนาะว่า x คืออะไรใช่ไหมครับ มันคือจุดตัดระหว่างเราก็มาหาจุดตัดเนาะ หาจุดตัด ระหว่างเส้นตรงโค้งข้างบนโค้งข้างบนโค้งข้างบนก็คือ y เท่ากับ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมครับจับมันมาเท่ากับ e เส้นนอนนี้ก็คือ y เท่ากับ16เนาะคือทั้งสองทั้งข้างซ้ายของทั้งสองอันเป็น y เหมือนกันใช่ป่ะก็จับข้างขวามาเท่ากันนะครับ ก็ แก้สมการ ทำไงดี อาจจะมองว่าอะไรกำลังสองได้16ก็ได้ นะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นก้อนก้อนหนึ่งที่กำลังสองเราได้16ถูกปะ เพราะฉะนั้น ไอ้ก้อนนั้นน่ะ x บวก2เนี่ยอะไรที่มายกกำลังสองได้16ก็คือ4กับลบ4ถูกไหม คืออาจจะเป็น4หรืออาจจะเป็นลบ4ก็ได้ตัวที่มายกกำลังสองได้16ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะได้ x เฉยๆ x เฉยๆเราก็เอาบวก2ย้ายฝั่งไปก็เป็นลบใช่ไหม ก็คือกลายเป็น4ลบ2ก็ได้2เนาะอีกฝั่งหนึ่งก็อีกอันหนึ่งที่จะเป็นไปได้คือลบ4ลบ2ก็คือลบ6แต่เราก็จะเห็นว่าx ที่เราต้องการเนี่ยมันเป็นฝั่งที่เป็นบวกใช่ปะ ถูกไหมอันนี้แกน y เนาะแกน y อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น x ที่เราต้องการเนี่ยมันอยู่ฝั่งที่เป็นบวกใช่ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวลบ4หมายถึงไอ้ x เป็นลบ6เนี่ยก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ก็ไม่เอาเนาะครับเพราะฉะนั้นไอ้เคสเนี่ยไม่เอา ฉันก็ได้เนาะว่า จุดตัดหรือไอ้เส้นที่เราต้องหาเพิ่มตัวนี้ครับมันคือ x เท่ากับ2นะครับผม โอเคปะเพราะฉะนั้นช่วงที่2เนี่ยที่จะหามาที่มี s 2อยู่เนี่ยครับมันคือวิ่งตั้งแต่ x เป็น0ถึง x เป็น2นะครับผมเราก็ใส่ขอบเขตไป x เป็น0ถึง x เป็น2นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะไป เห็นไหมสูตรก็2 พาย r เราก็วงเล็บเตรียมไว้ก่อนเลย ตัวนี้เป็น r เนาะข้างหลังเป็น h นะครับ dx นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเหลือเดี๋ยวนะผมขอย้ายนี่ก่อน มันจะมีก้อนสุดท้ายนะครับก้อนที่3ก็บวกเพิ่มเข้าไปจากไหนไปไหนก็จากเส้นปะสีแดงตัวนี้นะครับก็คือ x เท่ากับลบ x เท่ากับเลข2นะครับไปจนถึงเส้นปะทางด้านขวาสุดก็คือ x เท่ากับ20นะครับผม ก็2ถึง20นะครับ แม่ก็ใส่ไปสูตรก็เหมือนเดิม2 พาย r นะครับแล้วก็ h เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวผมขอเขียนเป็น r1 h1 r2 h2 แล้วก็ r3 h3 นะครับ dx เหมือนเดิม นะครับผม เราก็มาดู h แต่ละตัวนะครับผม ก็ h ตัวนี้เป็นตั้งหมดเลยนะครับมันก็ต้องใช้ x บนลบ x ล่าง ถูกไหมมาดู h1 ก่อนนะ h1 x บนคืออะไร x บนคือเส้นนี้เนาะเดี๋ยวผมขอใช้สีดีกว่า ใช้สีมาช่วยนิดนึงผมใช้เป็นสีข้างบนเป็นสีอะไรดีฟ้าแล้วกันนะ ข้างบนนี้เป็นสีฟ้านะ แล้วก็ข้างล่างเป็นสีอะไรดีชมพูแล้วกัน ฟ้าชมพูแล้วก็แนวนอนผมใช้สีอะไรดี ส้ม แล้วก็มีอะไรอีก สีสันเยอะแยะนะครับวิชานี้เขียวแล้วกันนะ เนี่ยนอนล่างเป็นเขียวนะครับ เรามาดู h1 กันก่อนเลย h1 ตัวบน นะครับ x บนลบ x ล่าง x บนเนี่ยคือสีฟ้าใช่ไหมฉะนั้นเราก็มาใส่เลยสีฟ้าคือ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมครับ ลบกับ x ล่าง x ล่างคือสีชมพูสีชมพูก็จะเป็น ลบอีกทีนึงอีกลบของวงเล็บ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมครับ โอเคไหมใช้ x บนตัวนี้คือสีฟ้านะครับผมขอไฮไลท์สีฟ้าไว้ดีกว่า สีฟ้า ลบ x ล่าง x ล่างคือสีชมพูใช่ไหมสีชมพู โอเคนะแล้ว r1 ล่ะ r ทำไง r ของเรา ใช้สีแดงละกัน r ของเราต้องลากตั้งฉากจากแกนหมุนมาเจอ h1 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น r ของเราแกนหมุนมาเจอ h1 นี่คือ r1 เนาะ เป็นเส้นนอนเพราะฉะนั้นก็ใช้ y ขวาลบ y ซ้ายนะครับผม y ขวาเนี่ยไปเจอ h1 แต่ h เป็นไงเป็นแบบตั้งเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวอะไรครับ ใช้ตัว x ถูกไหม มาใช้ขวาลบซ้ายแต่ว่าขวาเป็น h h เป็นตั้งก็เลยใช้เป็น x x นะครับผมลบกับซ้ายซ้ายคืออะไรซ้ายคือ x เท่ากับลบ2นะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือลบ2นั่นเอง เห็นปะเริ่มแบบมีความซับซ้อนนิดนึงนะ อ่ะต่อมา ช่วงที่2มาหา h2 นะครับช่วงบริเวณนี้นะครับผม h2 ก็เป็นเส้นตั้งใช้ x บนลบ x ล่างเหมือนกันนะครับ x บนก็คือเส้นที่ไฮไลท์สีฟ้านะครับผมซึ่งมันคืออะไร มันคือ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2ใช่ปะ ตัวนี้คือ x บนนะครับผมเป็นตัวที่ไฮไลท์สีฟ้าไว้นะครับ แล้วก็ลบกับ x ล่าง x ล่างคืออะไร x ล่างก็คือตัวสีเขียวใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ ใช่เขียวไหนอะเขียวนี้หรอ โอเค ตัวสีเขียวนะครับผมซึ่งมันคืออะไรเอ่ยมันคือ y เท่ากับลบ4ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น x ล่างก็คือลบ4นั่นเองนะครับผมลบ4นะครับอันนี้คือ x ล่างนะครับผม เพราะฉะนั้นเราได้ h ตัวที่2แล้วเนาะใช้ x บนคือตัวสีฟ้าลบกับ x ล่างคือตัวสีเขียวเห็นไหมครับฟ้าลบเขียว นะครับผมทีนี้เราก็มาดูตัว r r2 ตัวนี้นะครับเราก็ต้องลาก ตั้งฉากจากแกนหมุนไปเจอกับ h ห้อย2ถูกไหมครับ ก็ลากจากแกนหมุนไปเจอกับ h ห้อย2นะครับตัวนี้คือ r2 r2 เป็นเส้นนอนก็ใช้ขวาลบซ้ายแต่ขวาเจออะไร ขวาเจอ h ซึ่ง h เป็นเส้นตั้งก็ใช้เป็นตัวแปร x นะครับผม ชั้น r2 ก็เริ่มต้นมา ตัวแปร x นะครับขวาคือตัวแปร x ลบกับซ้ายซ้ายคือแกนหมุนก็คือตัวเดิมก็คืออะไรเส้นนี้ก็คือซ้ายคือลบ2นะครับผม ก็ใส่ไปนะครับ สุดท้าย เรามาหา h3 กัน h3 ก็เป็นเส้นตั้งเหมือนเดิมใช้บนลบล่างนะครับผมเราก็ต้องใช้ตัวบนก็คือที่ไฮไลท์สีส้มก็คือ16ใช่ไหม ถูกป่ะอันนี้คือ x บนนะครับ x ล่าง x ล่างก็คือที่ไฮไลท์สีเขียวก็คือลบ4นะครับผมเพราะฉะนั้นตัว h3 เนี่ย ตัวบนคือ16ใช่ไหมครับ ก็คือตัวไฮไลท์สีส้ม ลบกับ x ล่าง x ล่างก็คือลบ4นะครับก็คือตัวที่ไฮไลท์สีเขียวไว้ <sighs> อ่ะตัวสุดท้ายแล้ว R3 นะครับผมตัว R3 เนี่ย ก็ต้องลากจากไหนจากแกนหมุนนะครับไปเจอ h นะครับผมไปเจอ h ห้อย3ถูกไหมฉะนั้น R3 ก็ R ลากไป ตัวนี้เป็น R3 นะครับ ก็เราก็ใช้ขวาลบซ้ายนะครับเหมือนเดิมตัวขวาเนี่ย S3 มันเป็นแบบเส้นตั้งเส้นตั้งก็ต้องใช้เป็นตัวแปร x นะครับลบกับ แกนหมุนนะครับทางซ้ายใช่ไหมขวาลบซ้ายนะครับผมขวาเป็นตัวอะไรล่ะ h3 เป็นตัว x ใช่ไหมแล้วก็ซ้ายคือแกนหมุนก็คือ x เท่ากับลบ2เพราะฉะนั้นทางซ้ายก็คือลบ2นั่นเอง นะครับ ดีนะเนี่ยที่ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับ